โอ้หิวข้าวกินข้าวก่อนจ้า นี่ กินข้าวก่อนจ้าเนี่ยสัมภาระเยอะแยะไปหมด หัวหน้าเอาของมาให้แล้ว สั่งได้อย่างใจจังเลย เราไปเอามาแล้วไอ้ม็อบ2 อัน ได้มาอีก2เป็น4โอ้เราจะซ่อนไว้ เอาเก็บไว้บ้าน เพราะว่ามันของแบบนี้มันหาใช้ยาก เอาซ่อนไว้เอากลับไปไว้บ้านอันหนึ่ง โอ้ไปเปลี่ยนม่านผักดีกว่า โอ้กินข้าวก่อน เนี่ย ที่ทำงานเรา มีสากกระเบือยันเรือรบไม้เกาหลังมีค้อนมีโน่นมีนี่ มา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  ลาบหมูไข่ดาวจ้า กินก่อนแล้วไปต่อเพิ่งจะ9 โมงกว่า นะคะ เหลือ4บันไดจบ5ห้องซักผ้าจบ8 ชั่วโมง ทำอะไรมากมาย ไปต่อออฟฟิศอีก3วันนี้เยอะหน่อยไม่มีปัญหา ง่ายๆชิวๆบอกลูกค้าว่าแล้วว่าฉันพักร้อนบอกทุกคนเลย บอกอีดำด้วย โอเคทักเขาบอก เที่ยวให้สนุกนะ เนี่ย บอกพี่ยามจอมคอมเพลนไว้ว่า ถ้าคนแทนเรามานะเธอมาเดินดูด้วยนะมันปล่อยทิ้งไว้ปีที่แล้วฉันเก็บเกือบตาย อย่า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  ฉันจะทำตามเธอ วันนี้ไปไหนมันไม่มีสักคนเลย สัมภาระเรากาแฟหมดเดี๋ยวต้องไปซื้อกาแฟมาไว้อีก3 อาทิตย์นะ กินอีก3 อาทิตย์ ห่อใส่ถุงมาเช้า กินข้าวแล้ว มามามา โอ้ กินข้าวก่อน เมื่อไหร่จะดีดสักทีล่ะ เนี่ย ข้าวไข่ดาวลาบหมู มาเด้อ เราก็จะชาร์จแบตแล้ว ข้าวไข่ดาวลาบหมูจ้า เนี่ย เห็นไหม ไม่ได้กินอาหารเช้า โอ้ยมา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  บ๊ายบายจ้ะ